โรคซึมเศร้ามีผลต่อการเป็น VTuber ไหม มีผลครับ แต่จะมีผลมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละคนด้วยเช่นกัน วันนี้คุณโทระจะมาอธิบายในกรณีของคนที่มีอาการปานกลางถึงหนักมากกันแล้วกันครับ ควบคุมอารมณ์ลำบากในระหว่าง live stream VTuber มักจะเจอช่องแชทมากหน้าหลายตาเข้ามาพิมพ์ทักทาย กรณีที่โชคร้ายหน่อย ก็จะมีช่องแชทที่ไม่ดีเข้ามาพิมพ์ toxic ใส่อาจจะทำให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ และทำให้ live stream นั้นมีปัญหาได้ครับ รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ถึงแม้ว่าจะมีแฟนคลับมากมายมาชม แต่ก็มักจะคิดว่าตัวเองยังไม่ดีพอ ไม่ดีเท่าคนอื่นๆ ซึ่งนั่นอาจจะทำให้ทำอะไรไม่ทันคิด อย่างเช่น ลบคลิปเก่าๆของตัวเอง ไม่สามารถรักษาตารางงานได้ ในกรณีที่ได้รับผลกระทบทางจิตใจต่างๆ ไม่ว่าจะจากช่องแชทหรือเรื่องส่วนตัว ก็จะทำให้ตัว VTuber ดิ่ง และไม่มีกระจิตกระใจในการ live stream และอาจจะส่งผลให้พิมพ์อะไรที่ดูน่าเป็นห่วงลงโซเชียล และทำให้คนรอบๆ ตัวเป็นห่วงได้ครับ ทั้งนี้คุณโทระไม่ได้จะหมายความว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าไม่สามารถเป็น VTuber ได้เลย เพื่อนๆ V ของคุณโทระเองก็มีคนที่เป็นโรคซึมเศร้า และรักษามันจนอาการดีขึ้น และมา stream ได้จนถึงทุกวันนี้ หากคุณเป็นแฟนคลับ VTuber แล้วรู้ว่า VTuber คนนั้นเป็นโรคซึมเศร้า ก็พยายาม take care เอาใจใส่และให้พลังบวกกับ VTuber ที่คุณรักกันด้วยนะครับ